สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ไผ่จระเข้ขบฟันนะครับ ที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่นะครับกอนี้ทาง ผมเองได้ทำการขุดแยกนะครับ ขุดแยกจาก กอใหญ่มานะครับ เนื่องจากว่าเขาแทงหน่อแล้วก็ขึ้นลำ ค่อนข้างที่จะเบียดกันนะครับ เบียดกันค่อนข้างมาก ก่อนหน้าเขาจะอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ ผมก็เลย ทำการขุดนะครับ ขุดแยกเขาออกมา เป็นการขุดลักษณะผ่าเลยนะครับ ผ่ากลาง กอแล้วก็ ล้อมมา ก็คิดว่าน่าจะติดนะครับ เพราะว่าขุด เอามาลงไว้ประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วนะครับ ไผ่จระเข้ขบฟันขยายพันธุ์ค่อนข้างยากนะครับ ก่อนหน้านี้มีพี่หนึ่งท่านนะครับ ติด ติดตามทางสวนมานานแล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้ไปซื้อกับทางคุณย่า ซื้อกับทางพี่สมบัติเนาะ เพราะว่าท่านก็ทำกันเอาไว้แล้ว ทางผมเองก็เพิ่งขุดแยกปีนี้ สรุปว่าผมเพิ่งแยกไป มันไม่ติดนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นไผ่เขากำลังออกหน่อนะครับ กำลังออกหน่อ สำหรับชุดนี้ก็ประมาณ อ่าไม่ประมาณนะครับ เจ็ด เจ็ดต้นนะครับ อ่า เจ็ดต้นเลยทีเดียว ไผ่จระเข้ขบฟันนะครับ ชุดนี้มันจะเป็นไผ่ลวกนะครับ ลวกเล็ก อ่า เนื้อไม้ค่อนข้างตันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกต ค่อนข้างที่จะตัน แต่ว่าพอเลยสักหนึ่งเม็ดก็มีรูนะครับ อ่า จุดนี้นะครับ ลักษณะการแทงหน่อของเขามันค่อนข้างที่จะเบียดนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกต คือถ้าเราปล่อยแน่นเกินไปมันจะไม่ดีนะครับ ต้อง คือตอนแรกผมไม่รู้นะครับ ปล่อยเขาจนมัน ขึ้นแล้วบางครั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูกอใหญ่ คือ หน่อมันจะขึ้นมาแทรกนะครับ แทรก แล้วทีนี้เขาจะเบียดกัน เหมือนลำนี้นะครับ ต้นเนี้ย ก่อนหน้ามันจะเข้าไป เบียดกันอยู่ด้านในนี้นะครับ ผมดัด <laughs> ดัดเขาออกมานะครับ ดัดเขาออกมา อ่า เหมือนลำนี้เห็นไหมครับ ต้นนี้ พอดียังไม่ลอกกาบใบ ออกนะครับ อ่า เนี่ย ที่ ที่ลอกแล้วมันก็จะขบฟันลักษณะนี้ กอนี้จะเป็นลำใหม่หมดเลยนะครับ เป็น เพิ่งแทงขึ้นมาใน ไม่นานนี้ก็มีนะครับ คือผมปล่อยให้เขาแทงหน่อแล้วก็ ใบกลางก่อนนะครับ เริ่มกลางด้านบนแล้วนะครับ ผมก็เลย ทำการขุดแยก ผ่าออกมาครึ่งหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะติดนะครับ มีเจ็ดต้นสำหรับกอนี้ สำหรับราคานะครับ ยังค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับไผ่จระเข้ขบฟัน ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับ ว่าต้นนี้จะติดหรือไม่นะครับ